จ้ะเฮาก็สิกินปลาแดกสวีเดนนะคะเฮามาเบิ่งกันก่อนค่ะมีปลาแดกสวีเดนนะคะ นี่คือปลาร้าสวีเดนมีไข่ทุกตัวนะจ๊ะ อันนี้มีไข่ทุกตัวนะจ๊ะปลาร้าสวีเดนก็จะกินกับหอมแดง หรือว่าหอมหัวใหญ่นะคะ มันฝรั่งต้ม แล้วก็จะมีขนมปังทั้งพุนนะคะเดี๋ยวพ่อไหย่จะเฮ็ดให้กินนะคะเฮ็ดให้เบิ่งนะคะส่วนแม่น้อยก็จะกินอีกกล่องนึงนะจ๊ะ เบิ่งพ่อใหญ่กินไปอีกมุมนึงและอีกมุมนึงก็เป็นของแม่น้อยแล้วกันนะคะ เพราะว่าสถานที่ในการตั้งกล้องมันบ่ ปานใดนะจ๊ะ แต่อยากถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งว่าพ่อใหญ่กินปลาแดกพ่อใหญ่กำลังแทะออกนะคะ กล่องนั่นก็อยู่ทางนี้ทางนี้ก็สิตั้งกล้องทางนี้นะคะก็จะกินคือกันนะจ๊ะ เพราะคันกินในบ้านบ่ได้ยังบ่ได้แต่ว่าคันนี้แต่ใต้ยินเนี่ย ไม่กินลูกเต้า กินในบ้านบ่ได้เลยค่ะเพราะกินมันแห้งหลาย นะคะสำหรับปลาร้า ปลาร้าสวีเดน จากกล่องทั้งนี้นะจ๊ะก็จะเป็นนี่ค่ะปลาแดกสวีเดนนะจ๊ะมีไข่ทุกตัวนะจ๊ะแล้วก็จะมีหอมแดง หอมหัวใหญ่มันฝรั่งต้มหัวใหญ่กำลังแทะส่วนทางผุนก็เป็นขนมปังที่กินคู่นะคะ ของแม่น้อยก็เตรียมไว้แล้วค่ะข้าวกับพริกป่นแล้วก็ ผงชูรสรอบนี้ก็จะกินแบบสไตล์ฝรั่งให้เบิ่งก่อนนะคะ หามุมก่อนนะ จ้ะปลาร้าสวีเดน เดี๋ยวเรามาดูตัวมันนะจ๊ะ ตักก่อน ตักโตมันตักโตมัน ตัวใหญ่ดีค่ะ นี่ค่ะ แทะก่อนนะคะ ใส่มือเลยมันบ่มุมดอกเดี๋ยวแม่น้อยก็จะใส่มือคือเก่าแล้วค่ะ พอดูอาการแล้วมันบ่พอสิแล้วดอกซ้อนซ่อมกับมีดสิ เดี๋ยวจะกินให้พี่น้องเบิ่งในสไตล์ของฝรั่งก่อนนะคะรอบนี้ นี่ค่ะ ไข่มันไม่ได้มักไข่มัน เดี๋ยวแชนสตูราเอก แฮะ
Mm.
นี่ไข่มันค่ะ แซ่บ แกะเนื้อแกะกลางมันออกก่อนบ่ใส่มือบ่ได้ดอกพี่น้อง ต้องใส่มือแต่ขอบอกเลยว่าใส่มือแล้ว ล้างไปค่ะมือ ดมเบิดคืนแล้วค่ะมื้อนี้น้ำยายังก็ออกบ่ได้ค่ะ น้ำยาอะไรก็ช่วยไม่ได้นะคะ กินแรงแต่อร่อย คือบ้านเฮาล่ะค่ะ ปลาแดกคือกันล่ะบ้านเฮาที่ว่าปลาแดกโหน่ง ปลาแดกหอมๆเหม็นๆที่ผู้ใดมักปลาแดกเหม็นๆนะคะ เอิ้นปลาแดกโหน่งเนาะ ก็สิสไตล์เดียวกันนะคะ เคี่ยวกลางออกก่อน กองไปทางนี้ สองตัว จัดไป เจาะมันก่อน Det är pepper, det är pepper.
Ja, just det.
De har spelat fotboll match eller? Har höra de säger hör.
Ja, spelar nu.
Vilken team?
SAIK. Sandvikens AIK. Framåt. Remember.
Sandviken. เขาแข่งฟุตบอลเนาะจ๊ะ อยู่ข้างบ้าน อยู่หน้าบ้าน บ่แม่นข้างบ้าน ใส่มือก็ได้อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวรอกินเป็นแบบสไตล์แม่ไหย่น้อยอีกรอบหนึ่งก่อน เดี๋ยวมันสิจกนั่นจกนี่ยาก มันเหม็นจริงๆเด้นี่ แต่ว่ามันแซ่บ ถามว่ารสชาติจะเป็นแบบใด เดี๋ยวจะบรรยายให้ฟังนะคะว่า ในตัวรสชาติของมันจะเป็นยังไงเนาะ เฮาก็ได้ปลาแดกมาแล้ว เดี๋ยวแม่ก็จะเคลียร์ก้างก่อนเด้อค่ะ กล้องทางพุ้นกะเบิ่งพ่อใหญ่ไปทางพุ้นนะจ๊ะ เดี๋ยวเคลียร์ก้างแล้วแม่ก็จะเอามันฝรั่งหนึ่งก้อน โอ้ย มันสิมีแต่ตัวใหญ่แท้ล่ะ ค่อยมันสิกินเบิด Jättestor. Potatis.
Ja, ja, bara big.
Från Sweden. Och från Sörmland, eller köpa.
Ja, Sör.
Sörmland. ของพ่อใหญ่ใหม่นะคะ มันฝรั่ง ที่จริงเขาก็ต้องใส่เนยนะคะ แต่แม่น้อยบ่ใส่เนย แม่น้อยจะใส่เป็นหอมแดงนะคะ พ่อใหญ่ยังแทะเนื้อปลาอยู่เด้อ เด้อ กล้องทางพุ้น นี่จะใส่เป็นหอมแดง เตรียมกระดาษสักหน่อยเนาะ ไปสู้นาง นางก็สิอารมณ์เสีย นางเป็นคนคอนโทรลอีหยังบ่ได้ เดี๋ยวจะกินอันเนี้ย เตรียมสำหรับกินของไทย สไตล์ไทย หล่อสไตล์ฝรั่งก่อนนะคะ จัดไปหนึ่งคำ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เอาไข่ปลาไปเลย น้ำลายแตก แม่น้อยมักกิน มักกินเด้ สมัยแต่ก่อนเขาจะมีขายแค่ช่วงหน้าร้อน Prata om vad de förut det, förut så kan man så gamlaนะ De har säljer bara sommar, midsommar. Men nu de har säljer hela tiden.
Ja.
เนื้อตะกอดเอ็ด
Ja.
แม่บ่กินขนมปังคือพ่อใหญ่
Jag inte här.
นะ ปลาแดก ปลาแดกกับมันฝรั่งอาปากง่ำ มันจะเป็น คันดูโก ยังตั้งกล้องอยู่เลย จะเป็น ออกเข้มๆนัวๆแต่ เข้มๆนัวๆแต่ว่ามันก็จะมี ความหอม สำหรับคนที่มักกินปลาแดกก็จะว่าปลาแดกหอมกับปลาแดก โหน่งปลาแดกหยังซี้เนาะถ้าคนว่าบ่มักจังซี้ก็สิว่าเหม็นแต่จริงๆแล้วถ้าผู้ใดกินปลาแดกได้ก็ไม่แน่ว่าอันนี้ก็บ่ต่างกันสิต่างแน่ก็คือเราเพิ่มแม่ใหญ่ชูลงไปผงนัวลงไป มันสิถือปากซุมเฮาเนาะเพราะเฮามันติดกินแบบ ออกนัวนะจ๊ะ เอากินอีกคำนึงนะจ๊ะให้ดู เอาก่อน สำหรับพี่น้องที่อยู่กล่องฝั่งนั้นนะคะใจเย็นเด้อพ่อใหญ่ไปสอบหาของอยู่ มาแล้ว นั่งบ่ได้อ๋อนั่งบ่มีชีสก็เริ่มอูส นั่งถึงยังนะตรงได้ชีสแต่นั่งบ่มีชีส กันได้แฮะ โต๊ะมันหน่อยเงี้ยนะพอละ โต๊ะมันหน่อยจากสถานที่ข้างนอกนะคะ มันตั้งกล้องเป็นถ้าเบิ่งสองคนก็บ่ได้มันก็จะบ่ได้เห็น ภาพในการกินอาหารชัดเจนปานใดเนาะ ก็พยายามแยกเป็นสองกล้องแล้วกันนะจ๊ะอยากให้พี่น้องได้เบิ่งว่าอ๋อนี่ปลาแดกสวีเดนเขากินกันแบบนี้เนาะจ๊ะเบิ่งในสไตล์ของแม่ใหญ่กินแล้วก็เบิ่งในสไตล์ของพ่อใหญ่กินนะเพื่อจะกินแบบนั้นเนาะ อีกคำหนึ่งแซ่บๆพี่น้องในตอนปลาแดกเรื่องปลาแดก ขาดบ่ได้ต้องกินวอดก้า Bra. เรื่องใครเอามัน คนละฝั่ง เข้ากันเข้ากันก็หอมแดง พ่อใหญ่เตรียมไว้ให้หมดเลย ยายว่ากูด่าเมียดเลอะเลอะเริดเริด พ่อใหญ่เพิ่นมักอันหอมหัวใหญ่อยู่ในมักหอมหัวแดง นี่ไข่มันนะพี่น้องยำลงไปมันจะกึกกึกกึก Berätta om ägg. Jättegott.
Ja.
กล้องนั้นก็เบิ่งพ่อใหญ่ไปเด้อแล้วเว้าภาษาไทยบ่ได้ <laughs> เบิ่งสองกล้องสองคลิปเอา เบิ่งเตรียมได้แล้วบ่ Skål.
Mm. Skål.
Skål. นี่ก็ไข่ Not too there smakar bättre vi äter för år. Det kompani. นี่ว่ามันแซ่บกว่า นี่ว่าแซ่บกว่าปีที่แล้วที่กินกัน ปีที่แล้วก็นั่งกินอยู่มุมนี้แหละจ้ะ มันมืดๆ มันมีไฟนี่ เดี๋ยวจักหน่อยมันก็มืดๆนะคะ เดี๋ยวก็ถ่ายคลิปบ่ได้แล้วนะคะ อีกคำหนึ่งนะคะสำหรับการกินสไตล์ฝรั่งของแม่ไหย่น้อย ปลาแดกสไตล์ฝรั่ง ปลาแดกสวีเดนกินสไตล์ฝรั่งเนาะจ้ะ ก็เอาเท่านี้ซะก่อน เดี๋ยวแม่น้อยจะไปอุ่นข้าวมากินสไตล์ของแม่ไหย่น้อยนะจ๊ะ หนึ่งความรักหนึ่งภาษาดี รักจากใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ Jag går och hämtar ris. หนึ่งพ่อใหญ่ถ่าไปก่อนเด้อทางนี้ ไปเอาข้าวก่อนบ่ได้ เป็นจั่งใดจ้าทางนี้เบิ่งพ่อใหญ่กินในสไตล์ของเราเนาะ กินแต่ ย่างโหยย่างโหย เปิดกล่องใหม่เนาะในเวลาก็สิกินเขาทางพี่บัดนี้
Ris. Det är surströmming. Mm.
พ่อใหญ่หัวขวัญแม่ใหญ่น้อยไปเอาเขามากินกับอันปลาแดกสวีเดน โอ้โหกินไปแล้วเราได้วันฝรั่งมันเป็นแนวของข่อยมักเนาะนี่ของข่อยสิกินแซ่บ มาได้จะบัดนี้กินแบบสไตล์แม่ใหญ่น้อยกับปลาแดกสวีเดน แค่นี้มันฝรั่งข่อยบ่ปลื้ม กินพ่อให้พี่น้องได้เบิ่งกันโอ้ย เดี๋ยวยับขึ้นนิดนึงนะจากกล้อง มันจะบ่เห็นกันอีกแล้วมั้งเดี๋ยวก่อน นะ ปลาแดกมันจะบ่ใส่ซ้อนส้มหรอกค่ะ พี่ หอมแดง แวนตา แวนตาเม มาใส่ ตัวนี้นะ ไว้แท้ว่ามันลิงมาเอาก้อนใส่ อูสตูร์ พานะหั่นปลาแดกเริ่มไป เนี่ยจะแอตตาเอกกรึบกรึบกรึบ ยำเอกยำเอก ยำไข่ปลามันละแซ่บแซ่บเนาะพอเต้าอมมาเย็ดตะกด มาสโกล
Ja.
แย่ปากกันกัน กินแซ่บๆน้อยบัดนี้ บักพริกน้อยเห็นบ้าง กล่องทั้งพุ่นบ่ต้องอิจฉาเด้อเดี๋ยวค่อยเบิ่งเอาเด้อ มันมีสู้ ขาดมันมีสู้มันก็บ่แซ่บเนาะ เมสู้คือหยังเมสู้กับผงชูรส นี่แหละค่ะใส่ลงไปบ่ต้องเบิดเพื่อมีรอบสอง โคกเข้าค่ะวันไหม เพีย บ้านนี้แซ่บเฮ็ดจั่งใดก็แซ่บเบรกบ่อยู่ค่ะแซ่บเบรกแตกเลย ก็สิกินมื้อเลยบาด เหม็นแต่มันเหม็นไปเอ้อสาวโลดเนาะมันบ่แล้วบ่สวกเนาะพี่น้อง นี่มันก็จะเหม็นคือเก่าละใบไส้แบบไว้เนาะขวาก็เหม็นคือเก่า นี่ เจ้าจะตีงดูอะไรพ่อใหญ่กล้องข่อยเบอร์ มันบ่มีหมองง่อยกล้องพี่น้องเรื่องของเรื่อง เห็นอยู่ดอกเนาะอาหารการกิน เนี่ยก็จะกินสไตล์ของอยู่ในซี่ค่ะ บักพริกหน่วย สี่แกลบค่ะ พี่ค่ะ หอม สบาย มาโหลดมา
Ät fisk.
ใช่
Ja.
บักพริกหน่วยครับประเด็น Kan du gärna lite? Det är okej, det är okej. Tack, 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 tack. แล้ว ปลาแดกบักพริกหน่วย หอมแดง สเกิร์ล
Ja, vet inte.
เออถ่ายเจ้ากันเขากินข้าวนี้กันค่ะ ของทางผลก็สีสาวในหน่อยเนาะ
Du har inte smakat?
นะ ยายยอกเวียด นะคะแอดจ้ะตัวรุ่น
Mhm.
มันแซ่บ
Så.
สำนายแอตตาเปเปอร์ เหนื่อยมากที่ต้องกินกระดาษเนี่ย
Nej. Oh, it's the old.
ปลา
New.
อ๋อ
But now old.
ปลาแดกสวีเดนนี่รายการของ ทไวไลท์โชว์นะคะ ของคุณต้อยนะคะเป็นคนที่มาถ่ายทำอยู่สวีเดนซื้อหยังเนาะในพิธีกรเพิ่นนะคะ คุณอะไรเนาะจำชื่อเพิ่นบ่ได้ เพิ่นมาถ่ายทำอยู่สตอกโฮล์มนะคะ กินแบบเดียวกันกับพ่อใหญ่กินนะคะ ที่ว่าพ่อใหญ่กิน เขาจะกินแบบนี้เลยจ้ะ กินกับขนมปังแบบที่พ่อใหญ่กำลังเฮ็ด แล้วก็ใส่ชีส แล้วก็ทาเนยนะคะ แล้วก็มันฝรั่ง แล้วก็ใส่ผัก แล้วก็สิมีหอมนะคะ เนี่ย นี่คือรูปแบบในการกินจริงๆเลยนะจ๊ะ ถามว่า คนสวีเดนจริงๆ ดูคันแลมนะคะ คนสวีเดนจริงๆ กินปลาแดกสวีเดนทั้งหมดทุกคนบ่ค่ะ เป็นบางคน Jag pratar om va Swedish person inte äta alla person, bara någon person som äter surströmming.
Ja, Inte alla. <laughs>
บ่ทุกคนนะจ๊ะ
Nej, inte alla. Men många. Up here. In the north. Norrland. Hit.
ไม่ได้กินอันนี้แล้วไม่ได้คิดฮอดปลาแดกบ้านเฮาคล้ายๆปลาแดกแป้ง ของพวกพี่น้องชาวซวยเฮานะแถวมันสิมีอยู่ขุนหาญเนาะค่ะบ้านไม่น้อยแล้วก็สิมีแถวสุรินทร์บุรีรัมย์ที่บางอำเภอบางที่มันสิเป็นแป้งแบบเป็นปลาแดกที่แบบมันมีแป้งผสมนะจ๊ะแซ่บๆกินมันสิออกแบบปลาแดกนั่นเลยจ้ะสำหรับคนที่เคยกินนะคะ มาสโกล
Ja.
แบบ พริกเผ็ดครับ จะไม่ได้เอาข้าวตื้มแซ่บหลายบัน ตอนใหญ่ๆพี่น้อง ใส่พริกลงไป หยุมบาด เบ้ย เดินถือกล้องให้เรื่องจานนี่ไหม กลาง ได้ไปเมืองไทยเที่ยวหน้า ได้ไปเมืองไทยเที่ยวหน้าเสียไป ดอก จะไปเปิดไซส์เลยพี่น้องบันสิว่าเม้นตึงตึง กระป๋องหนึ่ง400กว่าบาทแบบถือก็มีค่ะแบบ300กว่าก็มีนะคะ อีกคำหนึ่งเห็นบ่ สำหรับผู้ใดจะอยู่สวีเดน ก็คือว่าบ่แซ่บลองเฮ็ดสูตรพญานาคเบิ่งเด้อ คันผัวพากิน แซ่บแท้วัน มันจะเก่งลูก
Huh? You have it.
แฮ่ กดสัมฟาน สโกล
Oh,
ทาส้นแก้ว
oh.
เดี๋ยวเอามาอีกก่อนเขา ลองเฮ็ดแบบแม่น้อยเบิ่งเด้อ แล้วลองมาแซ่บแน่นอนหนึ่งความฮักหนึ่งปรารถนาดีจ้ะ ได้รักจากใจนะจ๊ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ อ่ะ กะเบิ่งแบบนี้ก็พอหอมปากหอมคอแล้วจ้ะ สำหรับการกินปลาแดกสวีเดนนะจ๊ะ หนึ่งความฮักของเฮานำเสนอนะจ๊ะ ได้รักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ